บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวก็บ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับวัน นี้วันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดมีนาคมแล้วนะครับ เรื่องโควิด สิบเก้า วันนี้ขอ เอ่อพูดเรื่องนี้ เต็มๆเลยนะครับวันนี้เนื่องจากว่า เมื่อวานนี้ตัวเลขของ ผู้ป่วยของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ขึ้นสูงที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนด้วยกัน ขึ้นหลัก สองพัน คนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สองพัน คนนี้รวมทั้งตรวจโดย พี ซี อาร์ เป็นผู้ป่วยยืนยัน แล้วก็ตรวจด้วยระบบ เอ ที เค ที่เป็นการ ตรวจแบบผู้ป่วย ที่ คาดว่าน่าจะติดเชื้อนะครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนั้นเนี่ย เมื่อเทียบกับจังหวัดต่างๆใน ทั่วประเทศเลยนะครับ ตัวเลขของ เอ่อทุกจังหวัดก็พุ่งสูงขึ้นแทบทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดในภาคอีสานของเรานะครับ เอ่อก็ จังหวัดที่มีผู้ป่วยสูงสุดตามรายงานของสบคเนี่ยนะครับ เอ่อคือจังหวัดขอนแก่น รองลงมาก็นครราชสีมาร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ กาฬสินธุ์อุดร แล้วก็มาอุบลราชธานีของเราเนี่ยนะครับเรียงมาตามตัวเลข ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด ส่วนกลางมีการรวบรวมนะครับ แล้วก็เป็นส่งผลให้ ประเทศไทยเมื่อวานนี้ก็ ผู้ป่วยก็ ดีดตัวเลขขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเป็น จำนวนผู้ป่วย สองหมื่น ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่นสี่พัน คนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขของผู้ป่วย ของประเทศเมื่อวานนี้วันเดียว แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็เท่ากับเมื่อวันก่อนเลยนะครับเจ็ดสิบคนด้วยกัน แล้วอย่างที่ผมกราบเรียนครับผู้ป่วยที่เสียชีวิตแต่ละวันเนี่ย ก็จะล้วนแล้วส่วนใหญ่เลยนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ เป็น กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะครับอันนี้ก็จะเป็น สองกลุ่มที่รวมกันแล้วเนี่ย เกือบเกือบทั้งหมดเลยนะครับในการเสียชีวิตในแต่ละวัน ส่วนในต่างประเทศครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มีตัวเลขของประเทศเกาหลีใต้ครับต้องรายงานพ่อแม่พี่น้องทราบสักนิดหนึ่งว่า ตัวเลขของ ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดในโลกขณะนี้ก็คือเกาหลีใต้ เมื่อวานนี้สูงลิ่วขึ้นไปอีกนะครับทำเป็นตัวเลข สูงสุดเท่าที่เคยเกาหลีใต้เคยประสบพบเจอมาเลยเนี่ย เมื่อวานวันเดียวติดเชื้อ สี่แสน คนครับพ่อแม่พี่น้องครับ สี่แสน คนต่อวัน โอ้แทบ เกือบหมดเมืองเลยนะครับอย่างนี้ในแต่ละเมือง นี่คือเกาหลีใต้นะครับซึ่งกำลังเผชิญ การระบาดอย่างหนักเลยนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ร้อยกว่าคนต่อวัน ก็ถือว่าสถานการณ์ก็ รุนแรงอยู่นะครับ ในส่วนของ ตัวเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่งบอกถึงสถานการณ์ตัวเลขที่ใช้ดูควบคู่กัน นอกจากเรื่องของการระบาดว่ามีจำนวนมากน้อยในแต่ละวันเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องของตัวเลขผู้ที่ มีอาการรุนแรงนะครับอาการหนัก เช่นใส่ท่อช่วยเครื่องช่วยหายใจเป็นต้นอย่างนี้นะครับก็ต้องดูควบคู่กันไปด้วย แล้วก็ดูควบคู่กับ เตียงของโรงพยาบาลที่เอาไว้รองรับผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดง ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็ถือว่ายัง ไม่วิกฤตนะครับ เตียงผู้ป่วยเรามีรวมๆทั้งยี่สิบห้าอำเภอเนี่ยเกือบๆ ห้าพัน เตียง ในขณะที่ใช้ไปขณะนี้ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย กว่าเตียงนะครับอันนี้ก็ เป็นสถานการณ์ณวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่สิบหกมีนาคมเนี่ยก็ถือว่าเป็น วันแรกที่ประกาศใช้ที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าในการใช้สิทธิ์ ยู เซป นะครับ ยู เซป นั่นก็หมายความว่า ถ้าของเดิมเนี่ยก็หมายความว่าโรคที่เขากำหนดอยู่ในบัญชีเนี่ย โรคฉุกเฉินวิกฤต เขาจะมีทะเบียนไว้เลยนะครับว่ามีโรคอะไรบ้าง ซึ่งถ้าใครเป็นอาการลักษณะโรคเหล่านั้นเป็นอาการเหล่านั้นเนี่ย สามารถเข้าไปในโรงพยาบาลไหนก็ได้เพราะถือเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต เข้าไปในโรงพยาบาลเอกชนก็ได้นะครับที่ใกล้ที่สุด เพื่อช่วยชีวิตไว้ก่อน แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเนี่ย ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย นะครับถ้าอาการเข้าในลักษณะที่เป็นอาการวิกฤต อาการฉุกเฉินที่เขาระบุนะครับ แล้วก็ รักษาตัวอยู่ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือสามวันนั่นแหละครับแล้วก็ค่อย ย้ายค่อยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลตามสิทธิ์ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น สิทธิ์ ยู เซป ที่ที่เป็นของเดิม ของเดิมเนี่ยเขาก็กำหนดให้โควิดก็เป็นสิทธิ์ ยู เซป เหมือนกันก็คือ ถ้าเจออาการเพราะสมัยก่อนที่ออกระเบียบนี้ออกมาเนี่ย ตอนนั้นโควิดรุนแรงนะครับเป็นไม่กี่วันก็เสียชีวิตก็มีนะครับ ดังนั้นก็รัฐบาลก็เลยประกาศกระทรวงสาธารณสุขก็เลยประกาศให้เป็นโรคฉุกเฉินวิกฤตด้วย แต่มาวันนี้เนี่ย ตั้งแต่วันที่สิบหกเมื่อวานนี้เป็นต้นมาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ โรคโควิด สิบเก้า เนี่ย จะประกาศเป็นฉุกเฉินวิกฤตเฉพาะ ผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดงเท่านั้นนะครับ เขาก็มีการระบุอาการนะครับว่าโควิดเป็นโควิดที่มีอาการเหลือง สีเหลืองหรือสีแดงเนี่ยก็คือต้องเป็นอาการมากหน่อยนะครับ เช่นภาวะหัวใจหายใจลำบากนะครับ หัวใจหยุดเต้นด้วยซ้ำนะครับช็อก หรือมีไข้สูงกว่าสามสิบเก้าองศา ติดต่อกันยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับหายใจเร็วหายใจหอบเหนื่อย แล้วก็มีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับหายใจหอบ หายใจลำบากมีอาการทางเดินหายใจติดขัดต่างๆเหล่านี้หรือมีภาวะอ้วนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าเข้าข่าย คุณสมบัติที่ถือว่าเป็นวิกฤต แล้วก็สามารถเข้าในโรงพยาบาลฉุกเฉินที่ไหนก็ได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเจ็ดสิบสองชั่วโมงสามวันครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เมื่อเยียวรักษาปฐมเบื้องต้นกันแล้วเนี่ย ก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลตามสิทธิ์ต่อไปนะครับ ส่วนผู้ป่วยโควิดสีเขียวนะครับที่ไปตรวจ เอ ที เค เจอแล้วยังไม่มีอาการอะไรไปให้หมอวินิจฉัยแล้วก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ให้ยามากินอะไรต่างๆสีเขียวเหล่านี้เนี่ย ไม่อยู่ในสิทธิ์ที่เข้าฉุกเฉินนะครับเพราะถือว่าเป็นอาการไม่รุนแรงแล้วนะครับ หลักเกณฑ์นี้ก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อวาน นี้เป็นต้นมาเป็นวันแรกนะครับต่อเนื่องไป แล้วก็ผู้ป่วยสีเขียวถ้าวันหนึ่ง มีอาการหนักขึ้นเป็นเหลืองเป็นแดงเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับสามารถเข้า ฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย นี่คือ ระบบที่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เริ่มใช้กันตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะครับก็เลยกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเพื่อ ได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้กรมอนามัยครับพ่อแม่พี่น้องครับกรมอนามัยโดยท่านอธิบดีกรมอนามัย คุณหมอสุวรรณชัยนะครับ ท่านก็ออกมาให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนนะครับว่า ตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ย การพบผู้ป่วยรายใหม่ของประเทศเลยนะครับเป็นภาพรวม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการติดเชื้อจากกลุ่มกิจกรรมที่อยู่ในชุมชนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ผู้ป่วยที่ มีจำนวนยอดสูงขึ้น จน มีจำนวน สองหมื่น คนต่อวันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกิจกรรมงานแต่งงานบุญงานบวชงานเลี้ยงงานศพต่างๆนี้เป็นต้น แล้วก็มีการ รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ บางที่ก็มีตั้งวงสุราร่วมกันด้วยนะครับ แล้วก็การระบาดเป็นกลุ่มก้อนลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับภาคอีสานของเรานี่แหละครับเพราะว่ามีงานบุญในช่วงหลังๆเนี่ยเยอะ นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็มีการรับประทานอาหารมีการเลี้ยงสุรานะครับ แล้วก็ไม่ใส่หน้ากาก แล้วก็มี การร้องเล่นบันเทิงอะไรต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งคุณหมอเขาก็บอกว่า ครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็พวกที่คนที่ติดเชื้อเนี่ย จากการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องของกิจกรรมที่รวมกลุ่มแออัดไม่เว้นระยะห่างไม่สวมหน้ากากอนามัย หรือสวมแต่ว่า สวมไม่ถูกวิธีนะครับเช่นห้อยต่ำลงมา จมูกก็โผล่นะครับปากก็โผล่ไว้ใต้คางต่างๆอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ส่วนใหญ่ตั้งวงสุราหรือแม้กระทั่งเล่นการพนันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่ทางกรมอนามัยเขามีการเก็บ สถิติตัวเลขต่างๆเพื่อ ทำเป็นข้อมูลชี้ไปถึงสาเหตุต่างๆนะครับ ทางกรมอนามัยเขาก็ออกมา บอกว่าจากนี้ไปอีก ไม่ถึงเดือนแล้วนะครับก็จะถึงเทศกาลสำคัญของคนไทยนะครับคือเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลที่ พี่น้องไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศนะครับเขาก็จะกลับไป หาครอบครัวกลับไปเยี่ยม ญาติผู้ใหญ่ต่างๆแล้วก็มีการเดินทางกันมากนะครับ พอเดินทางกลับเข้ามาแล้วเนี่ยที่บ้านหรือที่ชุมชนก็มีกิจกรรมอีกนะครับการทำบุญการ ละเล่นการ บันเทิงต่างๆรวมถึง การพบปะ สังสรรค์ในญาติพี่น้องนะครับ การ ทานข้าวด้วยกันการรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มสุราด้วยนะครับนี่คือ เอ่อเป็นวิถีวิถีที่เทศกาลสงกรานต์ ของพี่น้องทุกๆทุกๆภาคเลยนะครับคล้ายๆกันก็ถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขครับ ได้กลับไปเยี่ยมบ้าน ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวได้กลับไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ นะครับนานๆก็เจอกันทีก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นความสุขเทศกาลแห่งความสุขนะครับ ทางกรมอนามัยเขาก็ออกมาบอกว่า เทศกาลแห่งความสุขในปีนี้เนี่ยเรามีความสุขได้ใน แบบวิถีใหม่นะครับก็ทางกรมอนามัยก็ ชักชวนนะครับว่า ถ้าในช่วงนี้อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ย จะต้องมีเทศกาลเหล่านี้ ต้องมาขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยปู่ย่าตายายต่างๆกรมอนามัยเขาก็เชิญชวนว่าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ขอให้ฉีดเลยนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ยังไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย เพราะว่าป้องกันไว้ก่อนครับพอช่วงสงกรานต์จากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าท่านฉีดวันนี้เนี่ยภูมิท่านก็ขึ้นพอดีเลยนะครับในช่วงสงกรานต์เกิดพลาดพลั้งติดเชื้ออย่างไรอาการก็จะได้ไม่รุนแรงอันนี้ทางกรมอนามัยเขาก็ออกมาเพื่อที่จะเป็นการ รับมือกับ เชื้อโรคที่อาจจะมาในช่วงเทศกาลแห่งความสุขของ พี่น้องปวงชนชาวไทยนี่แหละครับ ในมาตรการอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับในการ ที่จะ สามารถอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ได้อย่างปลอดภัยเนี่ยมาตรการบุคคลก็ต้องเคร่งครัดนะครับ เขาเลยยึดหลักว่าทางกรมอนามัยบอกว่าให้ยึดหลักสามปอด้วยกันอันนี้ก็ไม่มีมาใหม่ เพิ่มเติมนะครับหลักสามปอมีอะไรบ้าง ปอแรกคือให้มีการประเมินนะครับ ใครเป็นผู้ประเมินก็ตัวท่านเองนี่แหละครับ ประเมินสถานการณ์ว่าท่านจะเข้าไปในสถานที่ใด ท่านจะเข้าไปที่กิจกรรมไหนนะครับท่านจะไปอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ย ให้ท่านประเมินคำว่าประเมินก็หมายถึงว่า ให้คิดให้รอบคอบนะครับว่า สถานที่ที่เข้าไปนั้นเนี่ยแออัดเบียดเสียด กันหรือไม่นะครับ ระยะห่างไม่มีเลยต่างๆเหล่านี้หรือเข้าไปในที่ที่เขาต้องตะโกนใช้เสียงกันเยอะๆหรือแม้กระทั่ง เข้าไปในจุดที่มีการเปิดหน้ากากรับประทานอาหาร เป็นเวลานานๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ประเมินซะก่อนถ้าเป็นสถานที่แบบนั้นเนี่ย แล้วเราดูแล้วมันมีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับคือถ้าตราบใดที่มีการเปิดหน้ากากมีการตะโกนมีการ เอ่อเบียดเสียดกันเนี่ยนั่นคือความเสี่ยงสูงเลยนะครับ ท่านก็ เลี่ยงซะนะครับไปที่อื่น เอ่อเลี่ยงไป จุดอื่นไปพื้นที่อื่นไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับนั่นคือการประเมินแรกปอแรกนะครับ ปอที่สองเขาบอกว่าให้มีการปรับครับ ปรับอะไรบ้างเขาก็เลยยกเรื่องของ โควิด Free Setting โควิด Free Setting เนี่ยก็หมายความว่า เป็นมาตรการในแต่ละสถานที่ซึ่งจะมีคนเกี่ยวข้องก็คือหนึ่งมี ตัวพื้นที่เอง นะครับสถานที่จะต้องถูกจัดถูกเตรียมอย่างไรเพื่อให้ไม่ให้เกิดความเสี่ยง เช่นถ้าเป็น สถานที่ที่ต้องมารวมตัวกันก็อาจจะมีการ วางเก้าอี้ให้มีระยะห่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวผู้เป็นเจ้าของสถานที่เองนะครับก็ต้อง จัดการตัวเองด้วยจัดการคนของท่านด้วยเช่นถ้าเป็นร้านอาหาร พนักงานในร้านพนักงานเสิร์ฟ หรือว่าแม่ครัวพ่อครัวต่างๆเนี่ย ก็ต้องฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็ต้องตรวจ เอ ที เค เป็นระยะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพื่อที่จะให้เป็นมาตรการของสถานที่นั้นๆลูกค้าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูแลเช่นเดียวกัน การคัดกรองลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคัดกรองเบื้องต้นนะครับวัดอุณหภูมิ ให้ล้างมือ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับตรวจวัคซีนนะครับว่าฉีดมาครบถ้วนแล้วหรือยังอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ เรียกว่าเป็นการปรับ วิถีเพื่อให้รับกับ โควิด เพื่อที่จะปลอดภัยได้นะครับ ส่วนปอที่สาม เขาบอกว่าถ้ามีทำมาตรการต่างๆถึงแม้จะดีอย่างไรเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ครับ ปอที่สามจึงพูดถึงเรื่องการปฏิบัติ เช่นถ้าเขาบอกให้ จะต้องล้างมือ เขาบอกให้จะต้องนั่งมีระยะห่าง เขาบอกให้จะต้องเอ่อมีการตรวจวัคซีนนะครับหรืออะไรต่างๆที่เป็นมาตรการออกมา ถ้าไม่มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้เป็นหลักสามปอ ที่ท่านอธิบดีกรมอนามัยนะครับ ท่านคุณหมอสุวรรณชัย แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ ออกมา ให้แนวไว้นะครับเพื่อที่จะให้ เราทุกคนเนี่ย ได้ ใช้เทศกาลสงกรานต์เทศกาลแห่งมีความแห่งความสุขนะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ ส่งสัญญาณกันแต่เนิ่นๆเลยนะครับนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรก็ ก็ต้อง วางแผนนะครับ ใครยังยังไม่ได้ฉีดเข็มเข็มกระตุ้นเข็มสามก็เช่นเดียวกันนะครับก็ ภูมิถ้าท่านทิ้ง ระยะมากเกินไปเกินสามเดือนหลังจากฉีดเข็มสองเนี่ยภูมิมันลดลงไปเกือบหมดเลยนะครับ ดังนั้นพอครบแล้วเนี่ยก็ต้องไปฉีดเข็มเข็มกระตุ้น เข็มที่สามนะครับเพื่อที่จะให้ ภูมิคุ้มกันเนี่ยกลับขึ้นมาได้อีกนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของระบบการรักษา ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับกระทรวงสาธารณสุข เขาก็มีคำที่ใช้ในการดำเนินการในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ก็คือเจอแจกจบนะครับ เจอก็หมายความว่าการตรวจ เอ ที เค เจอผลบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจด้วยตัวเองหรือตรวจด้วยสถาน พยาบาลต่างๆเนี่ย ก็เมื่อเจอบวกแล้วเนี่ยก็ ให้ไปพบเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บรวสต.ที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อที่การวินิจฉัยแล้วก็นำเข้าสู่ระบบ นะครับ แจก เจอเจอหนึ่งเจอที่สองคือจอที่สองคือแจก แจกก็หมายความว่าเมื่อประเมินแล้วเนี่ยอาการไม่มากนะครับเขาก็จะจ่ายยาตามอาการนะครับปวดหัวมีไข้ไอมีเสมหะเจ็บคอต่างๆเนี่ยเขาก็จะแจกยาตามอาการแจกเอกสารเพื่อการปฏิบัติตัวนะครับแล้วให้อาการไม่มากก็ให้กลับไป รักษาตัวที่บ้านนะครับที่เขาเรียกว่า Home Isolation แล้วก็มีการติดตามอาการ ทุกระยะนะครับ จบก็หมายความว่าเมื่อลงทะเบียนเข้าในระบบแล้วเนี่ยก็จะมีการติดตามอาการจนกระทั่งครบ สิบวันนะครับ เมื่อติดตามครบเรียบร้อยก็ถือว่าหายเรียบร้อยนะครับ ถ้าครบสิบวันในเชื้อมันจะค่อยๆหมดไปเองนะครับรักษาตามอาการไปถ้าอาการไม่รุนแรงเนี่ย ก็หายได้เองนะครับโดยมี ยาที่คุณหมอจ่ายมารักษาตามอาการ เมื่อครบแล้วก็ถือว่าจบครับก็ถือว่า ครบกระบวนการการรักษา แต่ถ้าอยู่ระหว่างการติดตามอาการมีอาการหนักขึ้นนะครับ ก็เข้าสู่ระบบโรงพยาบาลต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น แนว ระบบในการรักษาเจอแจกจบที่เขาพูดกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วการไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็บอกว่า จะด้วย ไปหาหมอด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเมื่อไปโรงพยาบาลเนี่ย ก็ก็ทราบกันดีนะครับโรงพยาบาลเนี่ยเป็นแหล่งที่ผู้ป่วย แต่ละท่านก็ไปในหลากหลายโรคนะครับ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันตนเองเนี่ยก็ต้องระวังกันมากหน่อยนะครับ ไม่เหมือนไปตลาดไม่เหมือนไป ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ เพราะว่าทุกคนก็ อาจจะมีเชื้อโรคแตกต่างกันนะครับแล้วก็ไปอยู่ในที่เดียวกัน ดังนั้นเนี่ยหน้ากากคุณหมอก็แนะนำว่าหน้ากากเนี่ยใส่สองชั้นเลยครับเวลาไป ที่โรงพยาบาลต่างๆแล้วก็เรื่องของเว้นระยะห่างเรื่องของล้างมือล้างแอลกอฮอล์ซึ่ง ปัจจุบันนี้เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยวางอยู่ทุกจุดอยู่แล้วนะครับท่านเจอเห็นเนี่ยก็ กดกด ฝาแล้วก็ ใช้เป็นแอลกอฮอล์ในการล้างมือได้เลยล้าง เป็นระยะระยะนะครับเพื่อที่จะให้เชื้อโรคที่อาจจะติดมาจากการที่เราเดินไป จับราวบันไดบ้าง เดินไปจับ เก้าอี้อะไรบ้างต่างๆเหล่านี้นะครับก็ เชื้อโรคก็จะติดที่มือเราแต่ถ้าเราได้ล้าง ด้วยแอลกอฮอล์หรือว่า น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยหรือสบู่ก็ได้นะครับถ้าเข้าห้องน้ำได้บ่อยๆก็ล้างสบู่เรื่องด้วยน้ำก็ก็ฆ่าเชื้อได้เช่นเดียวกัน นะครับก็เป็นการป้องกันตนเอง แล้วก็มีข่าวลวงอีกอันข่าวปลอมอีกอันนึงครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ต้องต้องต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับว่ากรมการแพทย์เขาบอกว่า ข่าวปลอมบอกออกมาว่า โควิดเนี่ยไม่ต้องไปกลัว ดื่มเหล้าดื่มสุรานี่แหละฆ่าเชื้อโควิดได้นี่คือข่าวปลอมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คำเตือนกรมการแพทย์ออกมาเตือนเลยนะครับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดว่าดื่มสุราช่วยฆ่าเชื้อโควิดเนี่ย ท่านคุณหมอออกมาพูด เป็นเสียงเดียวเลยนะครับว่าไม่จริงนะครับ กลับกลายเป็น แย่กว่าเดิมอีกนะครับ ดื่มไปเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวการป้องกันตัวการ ระมัดระวังตัวในเรื่องของการ โควิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ไม่ได้ทำนะครับ อยู่ในวงเล่าแล้วเนี่ยก็อาจจะเฮฮาอาจจะตะโกนพูดใส่กันเสียงดังกันโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัยอย่างแน่นอนนะครับเสี่ยงหนักลงไปอีกครับ เชื้อโรคไม่ได้ตายแล้วครับเพราะว่าไอ้ที่กินเข้าไปเนี่ยมันลงไปที่กระเพาะหมดเชื้อโรคมันอยู่ในระบบทางเดินหายใจนั่นแหละครับ แล้วก็ต่อให้มีเชื้อโรคมันก็ไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับเพราะว่า เอ่อเป็น เชื้อโรคมันคนละส่วนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของ ดื่มสุราเนี่ยก็จะทำให้อาการของโรคโควิดกลับแย่ลงด้วยซ้ำเหมือนกับเราเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ยครับ ถ้าดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปก็ทำให้ อาการเนี่ยมันแย่ลงด้วยซ้ำนะครับพ่อแม่น้องครับอันนี้ก็เป็น ข่าวลวงที่วันนี้เอามาย้ำเตือนกันซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็คงทราบอยู่แล้วแต่ว่าย้ำกันอีกทีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะรืนเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี